สกินนะ
สุนีตายแล้วแหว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 ว ก็อย่างมึงชนะกูไม่ได้หรอกอีกระหรี่กู5556
ว้าว
ที่ผมเห็นอีสุนีในพรฮับโดนลุมเซิงอยู่เพ่ เลยเหมือนลิงบารูน มารุมแหกยีแม่ ศรรามต้อง พี่โครสหล่อเหมือนกระหรี่สุนีที่ผมซื้อประจำเลย
ราชาดี ไหวก็กลัวเปล่าไหวก็กลัวเปล่าน่ะ
กูว่าคนโง่อย่างมึงชนะกูไม่ได้หรอกอีกระหรี่สุนีอยากเทเข้ามา 5,812,400
ตั้งแต่เล่นมายังไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้เลย
สุนีพูดมากชิบหาย
แม่มึงอะขยะสังคมขยะอีกะหลี่ล้านฉี่ล้านรูล้านล้านล้านไปหมดอะบอกกูด่าอย่างงู้นอย่างงี้นะมึงด่าตัวมึงเองอะ
พี่ศรรามครับอย่าไปสนใจเลยคุยศรรามหมาเย็ดแม่
เนี่ยมึงดูดิ เฮ้ย สะกิดนะอันนี้แค่สะกิดนะอันนี้แค่สะกิดนะ
สุนีตายแล้วแหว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 ว
Nope. เออ
11กับผมเปล่าเลขห้อง1412ก๊อฟมาลีสภาพ
มาเอากูสักหมัดไม่ได้สัตว์เนี่ย ยิงกูได้ตอนกูไอ้นี่เท่านั้นแหละควายไม่ได้เก่งส้นตีนอะไรหรอก มาทำให้กูแพ้ทีเถอะ โอ้ ไม่เท่าไหร่เลยอ่ะ
นีไหมสุนีทำตัวไม่น่ารักหรือเปล่าสุนีอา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 สุนีอีกอืออาสุนีอีกอือออ่างไม้โทสระอาสอ
ลูกากู
อีสุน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 ีอีสุนีสุนี สวัสดีปีใหม่ขอให้เจ๊สุนีมีแต่ความร่ำรวยหำขอให้มีคนลงแขกเยอะๆครับรักนะครับ
ร่ำรวยหำ เฮีย เอาละ ร่ำรวยหำมึงคิดได้ยังไงวะขอให้มีร่ำรวยหำ โคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้ควายร่ำรวยหำไม่เคยแพ้ใครเลยว่ะไอ้ศรรามไม่ยืนหนึ่งเกิน
สุนีหรือเปล่าสุนี
ยิงหัวด้วยไอ้ศรรามไม่ยิงหัว
อีสุนีโดนกูเย็ดบรูฮีบานร้องอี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 ใจบาบูนศรรามต้องเข้าใจ 5 5 5 5 5 5 5 5 5 6 พวกมึงจะไปด่าพี่เขาทำไมไฟมึงก็อัดตัวอีลูกกระหรี่ยิงเขาอัดตัวไม่คิดพอโดนบ้างร้องอย่างหมาหาย
โทษทีนะครับไอ้เหี้ยนี่มันมีตาหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยมึงเอาตามาหรือเปล่าเดี๋ยวกูยิงตาแม่งเอาให้ตาบอดเลยควาย
อีสุนีมึงทำได้ลงคอนะเริ่มโมกเจ้าอาวาสหลังกุฏิ
ยิงตัวบ้านพ่อมึงยิงตัว กูไม่ใช่เหมือนพวกนั้นครับไม่ใช่เหมือนพวกกระจอกครับ
พ่อมึงอาบายเปรมอุบล
ระยะจุหวังผลเอ้า เฮ้ยกูแตกเหี้ยไม่น่าเล่นเล่นเลยสัตว์ คุย เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะให้ศรรามเกือบแล้วนะ
พี่ครับผมขอนะ
บอกกูกากอย่างงี้อย่างงี้นะมึงดูสกอร์ก่อนครับ เฮีย ก่อนจะด่ากูกากอ่ะโอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่บ้านพ่อมึงอ่ะ
เอาตาไปดูฮีแม่มึงอยู่ไอสัตว์เน
ว้าเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะน้องว้าตก
ข้านาปนผิดแน่แล้วสุนีตายหาตายโหง
แม่มึงคอยบ้าง เอ้ยศรรามแม่งตึงเกินตึงเกิน
เปรมอุบลโน1เปรมอุบลโน1
ไปพ่อไปแม่มึงอะครับกูยังไม่แพ้ใครเลยควาย โอ้โห เก่งแต่กับคนอ่อนอะไรน้องกูไม่ได้เก่งแต่กับคนอ่อนครับ กูเดี๋ยวกูต้องไป test clan PS แล้วอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ต้อง test หรอกมั้ง
5,812,425 รหัส
แบบนี้เข้าได้เลย
999 กูว่าคนอย่างมึงมันไม่ชนะกูหรอกกล้ามาหนึ่ง
กูชนะอยู่แล้วครับมึงอะปัญญาอ่อนอะไรไอ้เหี้ย กูอยากแพ้มั้งว่ะโอ้ กูอยากแพ้บ้างครับน้องดึงกูทีครับดึงกูทีทำให้กูแพ้ที
2,000 years later.